ຄັນສົມມຸດວ່າຂ້ອຍຢາກຂໍນອນນີ້ໄດ້ບໍ່ຄືນນີ້
ໄດ້
ຂ້ອຍຊິກາງເຕັນນອນນີ້
ໄດ້
ໄດ້ແມ່ນບໍ່
ເຂົາຊວນຜັກກາດແດງ
<laughs> ນີ້ເຮົາມາຮອดແລ້ວທີ່ຂົວວັງນ້ຳຂຽວ ບ່ອນທີ່ເຮົາຕາມຫາມາດົນ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມໃນຕອນນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ເມືອງປາກອູ ເຮົາກຳລັງມຸ່ງໜ້າຊິໄປສູ່ເມືອງງອຍໜອງຂຽວນັ້ນເອງເນາະ. ໄປມື້ນີ້ ເດີນທາງໄປມື້ນີ້ກໍຮູ້ສຶກວ່າອາກາດກໍບໍ່ຄ່ອຍສູ້ດີ ອາກາດເຢັນໆ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າຝົນຊິຕົກຍາມໃດເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ເຮົາກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ເດີນທາງໄປອອກໄປແບບເມື່ອຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ມາທ່ຽວທີ່ຖ້ຳຕິ່ງ ແລ້ວກໍພາທຸກໆຄົນເລາະທ່ຽວຢູ່ທີ່ບ້ານ. ກະຕັ້ງໃຈວ່າຢາກໄປໃຫ້ມັນທັນເມືອງງອຍໃນມື້ນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປທັນບໍ່ ເພາະວ່າພວກເຮົາກະມັກທີ່ຈະແວະຈອດທີ່ວ່າບ່ອນໃດເຮົາຢາກຈອດເຮົາກະຈອດຫັ້ນນະ. ຄັນວ່າທັນມື້ນີ້ກະຄືຊິຮອດມື້ນີ້ ຄັນບໍ່ທັນມື້ນີ້ກະໜ້າຈະຮອດມື້ອື່ນລະເນາະ.
ນີ້ກໍເປັນບໍລິເວນຂົວນ້ຳອູນີ້ເນາະ ທີ່ວ່າພວກເຮົາ ສາມາດ ຍ່າງເຂົ້າມາ ໄດ້ ມັນກໍຊິງາມໆນີ້ແຫຼະທຸกคนเนาะ
สวยพูดโลด
นี่ฟากนี่ก็สิเห็นผู้ประชาชนเขาเจ้าได้มาหาปลานั่นเองเนาะ อันนี้มันเสียงไอ้เขียวเด้อ
งามมากเล
<laughs> เสียงเยินๆ
ยฉันชอบมาก มากแล้วคือข้ามหัวแล้วแบบ
ฮะ มาขี่รถข้ามขัว ไปกลับคืนไปขี่ข้ามไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอ้ย
<laughs> เอาจะมาขี่รถข้ามหัว <laughs> อ้าวมุ่งหน้าไปต่อ
ค่ะ
ที่เมือง
อ้อ
งอย เบื้องตัวนี้เขาเจ้าอ่านพาผ่าทุกคน เขาเจ้าขุดเอาผ้าเอาผ่าออกผ้าครึ่งเลยแล้วก็เฮ็ดเป็นทางผ่าน เพราะว่าเส้นทางตัวนี้มันสิตัดออกนี่สินะเขาเจ้าเลยบ่มีทางเลือกเขาเจ้าเลยได้ใช้งบประมาณในการผ่าสองข้างนี้ออกก็สวยงามไปอีกแบบนึงเนาะทุกคนเนาะ
ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ມີນ້ອງໆນັກຮຽນເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ພາກັນກຳລັງເລີກຮຽນ ບາງຄົນກໍໄດ້ພາກັນຂີ່ລົດໄຖແລ້ວກໍເຂົ້າມາເປັນກຸ່ມແບບນີ້ ເພາະວ່າໂຮງຮຽນເຂົາເຈົ້າຄ່ອນຂ້າງວ່າຢູ່ໄກເນາະ. ຂີ່ມາອີກບໍ່ດົນເຮົາກໍມາເຫັນຢູ່ທີ່ หลังเขื่อนของน้ำอูนั่นเองเนาะ เป็นจุดที่ว่าพวกเราสนใจหลายแล้วก็รู้สึกว่าอยากแวะถ่ายทำให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าบรรยากาศสิสวยงามปานใด แต่ว่าเบิ่งจากเส้นทางแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่ว่ามาเที่ยวมาชมมาแล่นออกกำลังกายอยู่บริเวณนี้ เป็นต้นก็มีประเภทเด็กน้อยแหละเนาะ เพราะว่าคันแม่นข้อยที่อยู่บริเวณแถวนี้ข้อยก็น่าจะมาย่างเล่นบริเวณนี้เป็น ดุๆแหล้วเนาะ เพราะว่ามันเหมาะอีหลีแก่กับการสิมานั่งเล่นชิลๆนั่งชมบรรยากาศ ผิวเผินไว้แล้วก็ ค่ำๆมาจึงกลับเมือนอนเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ หลังเขื่อนน้ำอูนั่นเองเนาะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าหลายๆคนที่ว่าผ่านมาเขาเจ้าก็ได้มาถ่ายทำให้เบิ่งแล้วก็ เราก็คิดว่ามันน่าสนใจหลายคือกัน แล้วเราก็เลยว่าแวะถ่ายทุกคนเบิ่งหน่อยนึงแล้วก็จึงสิออกเดินทางต่อไปเนาะ ขี่รถมาอีกบ่โดนก็สิมาเจอกับน้องๆนักเรียนที่ว่าพวกเราได้แซงมาเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าพวกเราก็ได้จอดเบิ่งวิวค่อนข้างว่าโดนเนาะ <laughs> เราก็ได้แซงเขาอีกเป็นรอบที่สอง แล้วขี่มาอีกบ่โดนเราก็ มาเจอบริเวณหน้าเขื่อนที่ว่ามี ความสวยงามหลาย เพราะว่าเป็นถนนเลียบไปตามแคมน้ำ ก็รู้สึกว่าได้บรรยากาศที่ดีเลย แต่ว่ามื้อนี้นี่เราสิพาทุกคนมาเบิ่งสวน ผักกาดเนาะ แล้วก็ มาเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อ
ตอนนี้เรามาจอดที่บริเวณ หน้าเขื่อนไฟฟ้าเนาะ หน้าเขื่อนไฟฟ้าน้ำอู แล้วเรามาเบิ่งทางนี้ก็สิมีผู้คนเขาเจ้ามาหาปลาแล้วก็ ทางนี้สิเป็นกระตุกแบบเต็มเลยทุกคน ที่จริงมันบ่แม่นขี้เหงื่อนะทุกคนเด้อแบบเต็มอันยายตามน้ำหมู่นี้นะ มันสิเป็นแบบว่าเขาเจ้าหาปลาเขาเจ้ามาคั่นเอาหั้นนะ เห็นบ่มันสิเป็นกระตุกแล้วก็เอาไม้คั่นๆแต่เราบ่ฮู้ดอกว่าเขาเจ้าหาปลาโดยวิธีใด แต่ว่า มันสิมีแบบว่าคล้ายๆแบบคั่นเป็นวงสี่เหลี่ยมนะ คล้ายๆคือหนองนี่แหละ คิดว่าน่าจะเป็นเอามองลัด ลัดปลานี่คือสิบ่มีโอกาสคือบ่มีโอกาสหนีได้แหละทุกคนเพราะว่า ทั้งเบิดนี่เต็มไปด้วยกับดักเลยกับดักของผู้คนที่เขาเจ้าใส่มา งามหลายทุกคนขี่ตามเลียบนี่นะเพราะว่ามันเลียบแต่ เลียบแบบตามเขื่อนนะ เลียบตามหน้าเขื่อน แล้วทางนี้นี่สิเป็นมาเห็นเป็นนา เป็นแบบเป็นขั้นเป็นขั้นนาขั้น นาขั้นใดขั้นที่เทียบก็ได้แล้วทางนี้ก็เขาเจ้าสิปลูกผักกาดตีนมีค่อนข้างว่าเป็นจำนวนหลวงหลายเลยทุกคน อันนี้มันบริเวณตามแคมทางเลยทุกคนเด้อเขามาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนี่ ค่อนข้างว่าสวยงามเขาก็เลยว่าแวะพักอยากแวะตอนไหนก็แวะรู้สึกว่าตอนนี้ก็ น่าจะ ฮอดหนองเขียวนี่ประมาณ 7-8 โมงประมาณ8 โมง 9 โมงนี่แหละคือสิดึกเลยมื้อนี้นี่ พุ่นน่ะอู้น่ะไปฮอดพุ่นละพุ่น พุ่น ยืนซีเวอยู่พุ่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวสิออกเดินทางไปต่อแล้วสิเอารถไปต้อนอูก่อน นี่สมเซียวทุกคนเด้ออย่าลืมให้เครดิตสมเซียวเด้อ มันรอได้บอกกันนี่นะหากว่ามันไปล่างมา <laughs> สบายดี
สบายดี
<laughs> เอาไปขายหลวงพระบางคุณบอก
ขายอยู่ชน
อ๋อ
แม่ขามาเอาแม่ขามาเอา
ขามาเอา นอนเฝ้าคุมืออยู่นี่
บ่เลย
ว่ะ
อีกลับบ้านเลย
กลับบ้านวะ
หมดนี่ <laughs> ประมาณเจอนี่
คันสมมุติว่าข่อยอยากขอนอนนี่ได้บ่คืนนี้
ได้
ข่อยสิกางเต็นท์นอนนี่
ได้
ได้แม่นบ่
ชวนผักกาดแดง
<laughs> เพราะว่ามื้อนี้มันสิค่ำแล้วนะเพราะข่อยขี่แบบสายขี่รถทัวร์น่ะขี่รถเที่ยวน่ะ
ได้
ค่ำใส่กันนอนหั่น
นอนรถแกง
ได้แม่นบ่
ผักกาดก็แกงผักกาด
โอ้โหหวานปากต้นสนะ
หันหมอก็อยู่หันไม่ใช่
แม่นบ่ สนใจบ่มื้อนี้นอนนี่
นอนก็ได้เด้
เนาะนอนนี่เนาะ
นอนก็ได้
เพราะว่ามันก็สิค่ำละ
สิค่ำแล้วกัน
เฝ้าชวนผักกาดแดงคันเพิ่นมาคอยซื้อผักกาดแดงก็ขายเลย
คุณน่ะ
โอ้ได้เงินเติมน้ำมันรถไปลิ้น
โอ้ย ได้เงินนำต้นนี่นะ <laughs> ถือใจอีก
ใจดิ ตัวยคอยสิพาเจ้าเก็บผักพากิน
ไปจัดไปสนะมื้อนี้ เขาเป็นเจ้าของที่
ได้เบื่อตายเลย
บ่ตายบ่ตายบ่ตาย มั่นใจ
บ่เพิ่นเคยกินอยู่เพิ่นเคยกินอยู่
บ่แล้วฉันลูกสิฝากเบอร์โทรแม่ลูกไว้เธอเด้อคันเป็นอันเดิมมาแล้วโทรหา
แม่รับผิดชอบไม่ได้
เป็นอันเดิมมาแล้วโทรหาเรา แท็กซี่รถได้
ล่อ
อ่ะแล้วสิอาบน้ำมาเถอะวันนี้นี่หว่าน้ำอูนี่หว่า
นี่เด้
โอ้
จะสิอาบข่อยอาบข่อยบ่อาบข่อยมื้อนี้ข่อยสิไปอาบอยู่เมืองปากอูมื้ออื่นเอา
เมืองปากอูยังอยู่เมืองปากอูนี่น่ะ
เฮ้ย ไปอันนั้นไปหนองเขียวหนองเขียวแต่นี่ไปอีกโดนบ่
โดนแท้
อีกจักชั่วโมง
หลายชั่วโมงเอ้
ประมาณ
ฮอนน้ำบากฮอนน้องเขียว
โอ้โห
โอ้โห
เฮาปักหลักที่นี่ซะข่อยว่าวิวมันดีแฮงละ
เนาะ ฉันไปเต้นตรงนั้นหรือว่าเต้นหรือว่าตูมนี่
ตุ่มนี้เอาซามันมีบนเตาดังไฟพร้อม
มีหมอพร้อม
มีหม้ออีก
อันนี้แก้วปล่อยเอาเบิ่งโน่เอาเกลือไปหือ
โอ้โห ตัวดีเลยว่ะ จัดไปสนะอยู่นี่เนาะ
เอาโถยเอาหมอไปหือ
โอ้เอาไว้เอาหม้ออีก
สาวมาเพิ่นก็มา
เข้ามาตัดซุมือนี่
มาชื่อมือ
เอาไม่ว่ะตื่นเช้ากับตัดพักว่ะ
โอเค
โอ้ยฉันมื้ออื่นลูกสิมาตัดช่วย
ได้
อี
เฮ็ดคลิปเลยแม่นบ่ มาแล้วนะบ่มีผลประโยชน์ล้วนๆอันนี้นะ
เสื้อนะโอ้ยเป็นอันนั้น เอามานอนเถียงนาเพื่อนบ่ได้นอนก็ต้องตอบแทนเพื่อน
ไหนเอาจัดไปจัดไปซะนะ โอ้โห เมาแต่เบิ่งกล้อง
ใจเลย
ตกเถียงนะ
ตกคันนะ
เอ้ย โอ้มันมุกเลยอะดิ ของแท้ล้วนๆเอาเนาะทุกคนเนาะตามนี้เนาะมื้อนี้เฮาสิปักหลักนอนนี่แหละคำใส่นอนหั่นคลิปทีมนี้ ตามมาอีหลีแบบเขาก็บ่ได้ฮู้จักเพิ่นนะทุกคนแต่ว่าเพิ่นว่าใจดีเพิ่นว่าสิเอาเกลือเอาแป้งนูพร้อม แต่ว่าอู เราต้องได้ไปซอกน้ำเลยนี่ เดี๋ยวค่อยสิไปซอกเข้าไปซื้อน้ำ
ไปนำกันก็
เอาเจ้าก็เฝ้าเครื่องเอาเครื่องลง
ไปนำกัน
โอ้โห
พูดตัว
โอ้ยข่อยรู้สึกว่าแท้เลยมื้อนี้รถข่อยโคตรมีเสน่ห์เลยเบิ่งไหมไปบอกมัน เอี่ยมไปทุกบอลนะ
ตัวแต่ว่าบ้านเขา
ตอนนี้ก็ใกล้สิมืดแล้วเนาะเราก็ได้กางเต็นท์ไว้แล้วมื้อนี้เราสิให้อูนอนเต็นท์นี้ แล้วเราสินอนเต็นท์นี้แล้วก็ สิมาเฮ็ดของกินแล้วนะทุกคนเนาะของกินก็มีของเหลือมาแต่พุ่นแน่แล้วก็ของกินที่เราหามาใหม่แน่นี่อันนี้เป็นของอูที่ว่าเอามาแต่บ้านพุ่น บ่เป็นของ FC เอาให้สำหรับอูนี่ ว่าแล้วนะ <laughs> ก็มีแนวกินเนาะเล็กน้อยๆอันนี้ นี่ของกินเหลือ มาแต่ล่วงขบางอันนี้ มี ยอ อย่างพวกนี้แหละเนาะถ้าไอ้เบิ่งสิกินเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิแล้วละมื้อนี้
หลังจากที่พวกเราตัดสินใจที่สินอนค้างในมื้อนี้แล้วพวกเราก็ได้พากันเกียมเฮ็ดของกินเพื่อเป็นอาหารแลงในมื้อนี้ พวกเราก็ได้พากันกินแบบอาหารง่ายๆสบายๆบ่ว่าสิเป็นอาหารที่ว่าพวกเราเหลือมาแต่หลวงพระบางที่กินมาแต่พุ่นจากน้องเหมียวน้องหมวยแล้วก็ได้แบ่งมาส่วนหนึ่งมากินอยู่พี่ แล้วก็น่าจะมีต้มหมี่หลักๆแต่ก็พอให้มันอยู่ท้องก็พอละสำหรับนักเดินทางสายแห้งแบบพวกเรา
นี่ก็เป็นสภาพเต็นท์ของเฮาในมื้อนี้อ้าฮ่าฮ่อย เอาละเนาะเจอกันมื้ออื่น นอนเด้ออูเด้อ
นอนแล้วฉันกำลังตัดคลิปอยู่
อ๋อ บ๊ายบายแล้วเจอกันมื้ออื่น ไป สบายดีตอนเช้าทุกๆคน โอ้ เฮ้ย ตื่นมั้ยวะ โอ้นิสัย ฮู้บรรยากาศทุกคน บรรยากาศเศร้าๆเลยแคมป์หน้าเขื่อน ถือว่าบ่นี่เป็นทำเลที่ดีเลยในการมานอนมื้อนี้ นี่ทุกคนบริเวณข้างๆเขาเจ้าได้มาเริ่มมากู้มาเก็บเกี่ยวเอาป่าละ ทางนั้นเห็นบ่ทุกคน อยู่บริเวณ นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ทางนั้นผู้นี้ <laughs> พี่ลึกขนาดเขาเจ้าใส่มองนี่ ป่าบ่มีโอกาสหนีเลย <laughs> กระตุกเต็มมื้อนี้บ่แม่นหยังเด้อทุกคนบ่แม่นขี้เหงื่อเด้อทุกคน <laughs> ตกกับเจ้าใส่มอง ได้ปลาอยู่วะ ว้าบ่ได้เลย โอ้โหบ่ได้แล้วเขาเจ้ารัดเอาเบิดลาเบิงดูเต็มเต็มนี่เลยเว้ย
เฮาก็ได้พากันลมกับอ้ายๆเพิ่นเนาะที่ว่ามาหาปลาอยู่ในบริเวณนี้ สายเข้าตีสนิทกับหลายๆคนนี่สายถนัดของข้อยอยู่แล้ว เพื่อให้แบบว่าไปไสมาไสก็ให้คนฮักคนรู้เนาะ เฮาก็รู้จักหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันดีเนาะทุกคนเนาะ สำหรับการท่องเที่ยวแบบนี้ เราต้องพยายามเข้าหากับทุกๆคนเขาให้มันได้ สามารถ friendly ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็มีคนรู้จักไว้หลายๆบ่อนเลยเนาะ คนฮักก็ดีกว่าคนซังแล้วเนาะทุกคนเนาะ จากนั้นพวกเราก็ได้พากันเกียมเครื่องเกียมของเมี้ยนจนหมด แล้วก็เอาขึ้นรถแล้วพวกเราก็พร้อมเดินทางออกสู่เมืองงอยหนองเขียว
ตอนนี้เราได้เกี่ยมเครื่องทั้งหมดละเฮาว่าสิท่าเพิ่นมาแต่ พุ่นแล้วก็สิมาจึงสวนแล้วจึงสิกลับไปเอามาก็น่าจะได้ออกก่อนเพิ่นแล้วเนาะเพราะว่า ย่านฝนสิตกนะอยู่ในหลวงพระบางก็ฝนตกพยายามค่อยๆขี่ไปเร่งๆไปให้มันฮอด ไวเนาะ ไป บายบายตุบน้อยบายบายขอบใจเด้อ
จากการขี่รถมาในบริเวณช่วงเช้าๆแบบนี้เราก็สิมาเห็นน้องๆนักเรียนเนาะที่กำลังปั่นรถถีบแล้วก็บางจุก็ได้พากันย่างไปเนาะเพื่อสิไปเรียนในช่วงเช้านี้ก็ค่อนข้างว่าบรรยากาศหนาวๆเย็นๆเลยแหละเพราะว่า ในช่วงเช้านี้เมื่อคืนนี้ฝนก็ค่อนข้างว่าตกมาแน่เนาะทุกคนเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าพวกเราได้นอนพักค้างแรม คันว่าพวกเราดันด้นไปต่อนี่ค่อนข้างว่าหนาวเลยแหละแล้วก็ รถที่ว่าสัญจรผ่านก็เป็นรถประเภท24ล้อ ทางก็ค่อนข้างว่าน้อยแน่แล้วก็รถคลิกไอเนาะเป็นรถที่ว่าตาไฟในช่วงกลางคืนนี่ก็เป็นค่อนข้างว่าสูงเราก็เลยว่า ขี่รถในช่วงกลางคืนก็ค่อนข้างว่าน่าจะบ่สะดวกปานใดก็เลยพากันนอนตั้งแคมป์ในตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะ อีกบ่โดนเนาะพวกเราก็ได้เดินทางมาสู่ ขัวข้ามน้ำงาเนาะหมู่บ้านนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าตั้งอยู่บริเวณแคมน้ำเนาะเพื่อนำใช้น้ำอยู่ท่ามาดำรงชีวิตนั่นแหละเนาะ
เอาแล้วเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดที่ เถียงนาเฮากับบ่ฮู้ <laughs> เฮาสิมากินต้มหมี่เพราะว่า
เฮาฮอดเดี๋ยวนี้เฮาอยู่เมืองน้ำปาก
แม่นๆตอนนี้อยู่น้ำบากแต่เฮาหิวข้าวละหิวข้าวเช้าตอนนี้จักโมงแล้วอู
แม่น 8:30
ประมาณ8:30แล้วเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดข้าวเช้ากินหน่อยนึงแล้วก็สิเดินทางออกไปต่อเนาะ
แม่นกินข้าวแล้วก็สิฮอด เมืองงอยบัดเดียวเลยวันนี้น่ะ
เนาะ
แม่น
ไป
ไป
ອີກບໍ່ດົນເຮົາກໍມາຮອດຢູ່ບໍລິເວນນີ້ກໍຕາມນີ້ແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ພາກັນແວ່ກິນເຂົ້າ ຮູ້ສຶກວ່າການແວ່ຖຽງນາເຂົາ ເລາະກິນເຂົ້າ ຫຼືວ່າເນາະຖຽງນາເຂົາເລີ່ມຊິຊິນມาแล้วเนาะ
นี่เจ้าของเถียงเพิ่นมายึดแล้วเนาะเฮาก็ได้กลับแล้ววันนี้ <laughs> เจ้าของเพิ่นมาแล้วเฮ้ยกลับเฮา
ออกเดินทาง
เอาแล้วทุกคนเนาะตอนนี้เฮามาอยู่ที่ตัวเมืองน้ำบากเนาะหลังจากตัวเมืองงอยนี่เอ้ยเมืองน้ำบากเนี่ยไปหาเมืองงอยอีกประมาณ20กิโลเนาะที่สิฮอดก็น่าจะใช้เวลาประมาณ10ปลายหา20นาทีก็น่าจะฮอดแล้วเนาะเป้าหมายของเฮามื้อนี้ถือว่าบุกบันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้พุ่น
หลังจากเราเดินทางออกจากเมืองลำบากอีกบ่ดนเนาะ พวกเราก็สิเห็นภูเขาที่เด่นตระหง่าอยู่บริเวณเบื้องขวามือนี้เนาะ อยู่บริเวณทางลุ่มที่ว่าทุกคนบ่สามารถเห็นได้ เพราะว่ามีต้นไม้หลายๆจุดที่ว่าบังเราไว้ นั่นก็เป็นสายน้ำอูนั่นเองเนาะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะอีกบ่ดนเราก็น่าจะฮอดหนองเขียวแล้ว ตามที่เบิ่งคลิปหลายๆคนผ่านมาเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งก็ยังน่าสนใจและก็งามงาม อยากให้ทุกๆคนขี่รถมาเที่ยวกินชมวิวชมบรรยากาศแนวนี้นำกันคักขนาด คือสิแบบฟินคักขนาดแหละทุกคนขี่รถจักรมาเด้อ คันขี่รถใหญ่นี่สิบ่ได้อากาศบรรยากาศปานใด ตามที่ตัวเองมักล่ะเนาะ
สบายดี ขอถามแน่อันส่วนหลายเขาเจ้ามาเมืองอันนี้เป็นเมืองงอยเลยตัวแล้วเขาเจ้าไปขึ้นพวกผาพวกไหนอยู่ไส
เจ้าตัวเถา
หึขึ้นพวกผาอย่างขึ้นอยู่ไส
เออนี่ก็มีไล่ดอกเจ้าเมื่อนี่นี่เจ้าเมื่อพุ่นละรถขั้วมาแล้วเรามันมีวันพักนี่มันมีเขาเจ้าขึ้นวิวขึ้นอันทุกหมดละ
อ๋อ อ๋อโดยเข้าใจหลายเขาเจ้าไปพักพุ่นแล้วเนาะ
แล้วว่าคืนนี้ก็มีเลย
เข้าไป
อันนี้ผ่าเดี๋ยวนี้
อันนี้นี่วะ
เออนี่ก็มีนี่ก็แม่น
อันนี้ผ่าอย่างนี้
อันนี้ผ้าอย่าง
อันนี้ผ้านางนอนอันนี้ผ้าแดงอยู่หุ่น
ผ้าแดงอยู่พุ่นอันนี้ผ้านางนอน
เจ้า
อ๋อแล้วบนขวกที่เขาเจ้ามักมาถ่ายรูปเด้
เนี่ยพุ่นละพุ่นละ
ข้างหน้าพุ่นเนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋อเดี๋ยวเข้าใจหลายๆ
เจ้าเจ้า
นี่ก็เป็นตัวเมืองงอยแล้วเนาะ แต่ว่าสิเป็นเมืองงอยใหม่เด้อทุกคนเด้อ สิบ่เป็นตัวเมืองงอยเก่าเทื่อ เพราะว่าตัวเมืองงอยเก่าต้องขี่เรือจากเมืองงอยใหม่นี้ไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆจึงสิฮอด สามารถเดินทางได้สองทางก็คือทางรถแล้วก็ทางน้ำ แต่ว่าหลายๆคนแนะนำมาก็คือบ่อยากให้สัญจรโดยทางรถเทื่อ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทางค่อนข้างว่าเปื้อนหลายเนาะ แล้วก็ บ่แนะนำให้ขี่รถจักรไป แต่เราก็ถ้าเบิ่งตามโชคชะตาแล้วเนาะว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเป้าหมายแรกๆนี่เราต้องไปสู่ที่ขัวน้ำอู่ ที่หลายๆคนมาก็ต้องมาได้มาถ่ายรูป แล้วก็ต้องแวะถามคนคือเก่าแหล้วเนาะ เพราะว่าเราก็บ่มั่นใจเทื่อว่ามันอยู่ทางใด แต่ว่าอีกบ่โดนเราก็มาฮอดแล้วเนาะ
นี่เรามาฮอดแล้วที่ขัววังน้ำเขียวบอนที่เราตามหามาดนแล้วก็ได้เบิ่งหลายๆคนที่ว่าได้มา โอ้โห
สวยงามมากสวยว่าเราต้องถ่ายรูปไปแหละ
ในที่สุดเราก็ได้มาฮอดโอ้ยบ่ไทยบ่ได้มาฮอดนี่ละ
โอ้ ปูแม่นเนื้อ
บ่แม่นจุไอ้นั่นขึ้นเฮือขึ้นอยู่นี่นี่วะ
เออแม่นบริการ
นี่ก็เป็นภาพมุมสูงที่ว่าพวกเราได้บินให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่าสายน้ำอู่จุดนี้เป็นสายน้ำที่ว่ามีความเขียวงามใส แล้วก็เป็นบ่อนสัญจรทางเรือ แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวมาชมนำกัน บริเวณทางลุ่มนี่ก็สิเป็นบริเวณท่าเรือเนาะ ที่ว่าพวกเราต้องสามารถมาสอบถามทุกคนได้อยู่บริเวณนี้ ว่าอยากไปเมืองงอยเก่าก็สิเฮ็ดจั่งใด เราก็ต้องเข้ามาสอบถามที่ท่าเรือนี่ล่ะเนาะ ก็ค่อนข้างว่าสวยงามเลยแหละทุกคน ตามเราเห็นก็มีวิวของภูผาที่มีลักษณะน้อยใหญ่เด่นตระหง่าอยู่ตามที่เราได้เห็น แล้วก็มีสายน้ำอู่ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเป็นจำนวนหลายเลยเนาะ การปลูกสร้างอาคารของประชาชนก็ค่อนข้างว่าถึงสิบ่มีลักษณะเด่น แต่สังเกตเห็นว่าบ่สามารถให้มีการปลูกสร้างเกิน2ชั้นเนาะ เพราะว่าสิบังวิว สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อ แม่นไผที่มักคลิปนี้ก็ฝากทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่ว่ามาเข้ามาตำหนิมาชมมาคอมเมนต์ให้เราเนาะ